สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อะไรคะ
นม
นม <laughs> เราจะมารีวิวของค่ะวันนี้นี่เรามีของมารีวิวอันนี้นะคะเราไม่ได้ว่าจะมาขายของอะไรมารีวิวให้ดูเฉยๆแต่ถ้าใครสนใจก็ซื้อได้ที่แคมุนช็อป
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มันคือขายของค่ะ
นะคะ อันนี้น้องพิมเคยเล่นแล้วแต่นัชชายังไม่เคยเล่นนัชชามา
ใช่เด็กจิ๋วชอบมากอันนี้เด็กจิ๋วชอบมากเลย
นัชชามาเร็วนี่มีสีแบบสีอะไรคะ
ให้กลับบ้านได้เลยค่ะ
สีชอบตรงนี้
ชอบสีส้มแต่ชี้สีชมพู
อ้าว
แล้วข้างในมันมีเป็นรถมีแต่งหน้าทำอาหารแล้วก็ตักทรายหนูเอาอะไร
เอาแบบนี้
อ๋อเอาอันชุดครัว
แกะเลยแกะเลย
ซิดาวนั่งตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นั่ง
<laughs>
นั่งก่อนนั่งดูสิจะเอานั่งให้ได้เลยคอยดู อย่างนี้อ่ะแค่นี้แหละอ่ะแกะได้ อุ๊ยนัชชาอ๋อต้องหยิบออกมา
นี่ค่ะ
อ่ะพี่พิมมาเปิดข้างๆน้องตรงนี้
อ่ะพี่มาเปิดข้างๆกันมาแล้วก็มีถาดข้างๆเอาไว้เสียบตรงนี้ค่ะนี่ไว้ใส่นี้นะคะแล้วมันจะมีปูให้นี่ปูเสียบนี้
นี่มันเราก็
ก็มีสติกเกอร์ให้ติดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเขาจะมีสติกเกอร์มาให้
ของพิมมีไหม นี่มันจะมีเป็นช้อนช้อนมีส้อมมีพลั่ว มีปั๊มเป็นหอย เฮ้ยทำอะไร
ยังไม่เปิดนะ
ใส่หัว
ยังไม่ได้เปิดนะ
เดี๋ยวนี่มันมีสติกเกอร์มาให้ติดสวยๆนี่เห็นไหม
อันนี้มันคืออะไรคะเอาไว้ เก๋ของเล่น
มีแต่ของเล่นใช่สิ
ของพี่พิมพ์ใส่ถ่านได้ด้วยดูดิ
อ๋อมันจะเป็นเหมือนเตาแก๊สอย่างนี้
อ๋อใช่ค่ะแล้วมันจะดังคือ
แล้วมันยังอืดเหมือนไฟมันติดอย่างนี้ไง
นัชชาตกลงหนูชอบของใครมากกันเนี่ย
นะจ๊ะค่ะนี่
ของหนูไม่เห็นเล่นเลยนัชชา
ของหนูนี่ป้าแต่จะเตรียมให้แล้วไงนี่ไงมา
จะแกะแล้วนะ
นี่อ้าวเสร็จแล้วค่ะท่าแด้นี่ครบเซตนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูจะมีนี่ต่อเสร็จแล้วนะคะอันนี้ทำเป็นว่าน้ำเปิดน้ำด้วยนะเป็นสติกเกอร์รูปน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราจะติดไปที่อ่างล้างหน้านะเฮ้ยแต่อันนี้มันน่ารักจริงเนาะ
ทอดไข่แล้วทอดไข่
ผิดทาง ชอบอันไหนอ่ะให้เลือกใหม่เมื่อกี้เลือกอันนี้ใช่ไหม
เอาไข่กระเด็นไปเลย นัชชา
โอ้โหผัดกันเลย
นัชชาขอไข่ดาวฟองหนึ่งค่ะ
อ่ะแล้วลูกอูสั่งอาหารละทำเร็วค่ะ
ไข่ดาวฟองหนึ่งได้ไหมคะเอาสุกๆค่ะ
ฉุกไร
สุกแล้ว
สุกร้าย
แข็งนะ
<laughs> สุกร้ายแปลว่าอะไรคะแคมุน
แปลว่าสุกแล้ว
น้องบอกว่าไม่ให้ลูกอูกินเลย
โอ้ยมันร้อนไปค่ะมันร้อนไปร้อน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 ทำให้มันเย็นก่อนได้ไหมคะอุ้ยเขารู้จักมาแขวนไว้ด้วยดูดิ
ไหน
เนี่ย
อ๋อ เก่ง
โอ้เย็นแล้วขอบคุณค่ะ
โอ้ยทำไมลูกอูกินดังอย่างเงี้ยฮะนะจ๊ะ
อ่ะกินแล้วค่ะ
แม่อยู่ไหน
กินไปแล้วไหมคะ
อยู่ไหน ไข่หายไปเหรอ
ป๊าไปไว้ไหนคะ
โลกินเข้าไปแล้วค่ะ
อุ้ยเอาออกมาจากท้องลูกอูแล้ว
เดี๋ยวออกให้
เร็วๆไปเอาออกมาเร็ว
อ่ะ เอามา
ลูกเอื้อออกมา
งงเลย
งงมากมาทอดไข่อีกรอบทอดไข่อีกรอบคือนัชชา
ไอพี่พิมพ์กินต่อได้
เดี๋ยวบ้านขอทิ้งไว้
เวลาเขาพูดคำว่าแล้วจะเป็นคำว่าร้ายค่ะ
ร้าย
ซึ่งไม่ว่าเด็กจิ๋วกับพี่สาจะสอนไงว่าแล้วแล้วน้องก็จะยังพูดว่าร้ายร้ายอยู่ดีค่ะ
แล้วให้พูดแมวสิเซตนี้เสร็จแล้วนะคะเล่นอยู่คนเดียวเลยแม่ เด็กทิ้งไปแล้วไปเล่นชุดทำกับข้าวกันแล้วต่อไปอันนี้เป็นเซตเสริมสวยนะคะ
มาเด็กจิ๋วต่อเอง
มีกลมกลมกลมอยู่นี่
อันนี้ของป้ากวางโอเคอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่ก็จะมีให้ดูว่าต่อยังไงแล้วก็ในเซตมันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวออกมาโชว์นี่อันนี้ต่อยากนิดนึงเพราะว่ามันจะแบบมีนู่นนี่นั่นเก็บมาเลย
ของพี่ใส่หมก นี่นัชชาดูนี้สิ อันนี้ติดสติกเกอร์ได้เยอะมากเลย แต่เดี๋ยวพี่ติดเองเดี๋ยวมันเบี้ยว
เดี๋ยวนะ kitchen อ่ะเอาชุด kitchen ไปก่อน
ได้เล่นอันนี้กัน
ยังไม่ดูเลยยังไม่ดูไม่รู้เลยมีอะไรบ้างครับมนอธิบายเลยครับ
ใช่ คือมานี่โอ้ตายละยังติดสติกเกอร์ยังไม่เสร็จมันก็จะมีหม้อมีเป็นเตาแก๊สอย่างนี้ซึ่งมันใส่ถ่านได้นะถ้าใส่ถ่านแล้วมันจะได้
กิ๊กกิ๊กมีแสง
มีไข่ดาวมาให้ด้วยนี่ที่ผัดตะหลิว นะแล้วก็จะมีแก้วมีถ้วยให้2อันแล้วก็จะมีไข่มีมะเขือเทศมีส้ม แล้วก็จริงๆสติกเกอร์มันจะต้องติดตามจุดต่างๆให้ครบนะคะแต่นี่เด็กยังไม่ติดเลยอันนี้
ไปเลย
ยังติดไม่ครบนะคะเดี๋ยวติดตรงไหนอีกอะติดตรงนี้ อะไรนะ
นี่นัชชาดูสิชุดเสริมสวยเนี่ยเราสามารถเป่าผมได้ด้วยอนัชชาเป่าผมเร็ว
เก็บไปค่ะ นี่
ใส่สร้อยด้วย
แม่เห็นไอ้เม็ดเม็ดแบบเนี้ยกระจายเต็มบ้านเลยที่พี่สาวบอกว่านัชชาทำสร้อยพี่พิมพ์ขาดมันคือมาจากเซตนี้นี่เองเนี่ยสีม่วงสีชมพูแวบๆเนี่ยเต็มบ้านเลย
โอเคมียาทาเล็บด้วยนะชา มีลิปสติกด้วยทาปากทาปากแต่อย่าทาจริงนะทาไม่ได้ มีสองสีจะเอาสีไหนคล้ายๆกันเลยอ่ะพี่ขอสีนี้แล้วกันนะอ่ะหนูอันนี้เอาฝาไปปิดด้วยใส่ข้อมือ
เขาใส่คอแล้วไงเห็นไหมไม่เอา <laughs> ก่อนนะ
อุ้ยดูสินัชชาพี่มีแหวน
ดูที่ทาเดี๋ยวที่ทาเล็บมาทาปากเยอะเลย ใช่ไหม
ใช่
อันนั้นทาเล็บพี่เจม
ทาเล็บทาเล็บอย่างนี้
สอนน้องหน่อยแล้ว
ทาเล็บอย่างนี้ลูกทาเล็บทาเล็บอย่างนี้
ชาเล็บอย่างนี้
อย่างนั้นอย่างนั้น ถูกต้องถูกต้อง
นี่สวยบ้าก
เจ๋งจังเลย
ชุดรถน่าสนใจมาก
ชุดรถอลังการมากเลยนี่พอเปิดมานะ
เป็นจุดที่อลังการที่สุด
ใช่มันก็จะมีของเยอะมากแล้วชุดนี้เป็นชุดเดียวที่มีคู่มือให้มาด้วยเพราะว่ามันจะต้องต่อลำบากนิดนึง
มาเดี๋ยวเด็กจิ๋วช่วยค่ะ ตอนนี้10 บาท
อะไร10 บาทคะ มันคืออะไรคะ
มันคืออะไรคะนัชชา
โอ้โห สวย
ทาลิปสติกให้พี่พิมพ์ด้วยได้ไหม
ได้
เขาจะมีบอกว่าให้ต่ออะไรก่อนนะเดี๋ยวน้องพิมพ์ติดสติกเกอร์อยู่เพราะมันต้องติดสติกเกอร์ก่อนให้เพื่อความสวยงาม
ใช่ไหมคะเขาติดสติกเกอร์
หุยสวยเลยนะจ๊ะ
มันไม่ใช่ใส่เท้ากับลูกใส่คอพี่พิมพ์เร็วขาดแล้ว
เขาน่าจะชอบอะไรที่มันเป็นสีชมพูสีม่วงอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่า
ดูดิกางนิ้วด้วยนะกางนิ้วไปอย่างนี้กางนิ้วไปอย่างนี้ <laughs> เอาอันนี้หรืออันทำแต่งหน้าเอาไหน
เอานี้
เอาอันนี้นี่ป้ากวางจุดไฟแล้ว นี่ติดแล้วติดแล้วเห็นไหม มาเร็วเอาหม้อมาตั้งด้วยสองหัวเลย ปิดอีกทางหนึ่งหมุนมาทางนี้ ถูกต้อง
ไหนปิดฝั่งนี้ด้วยสิปิดสองฝั่งสิ
ไหนปิดสิ
อุ้ยมันร้อนมันร้อนมันร้อน กระทะเดี๋ยวกระทะเอ้ยร้อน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 
เปิดสิ อุ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ
นี่ต่อเสร็จแล้วค่ะชุดรถอลังการจริงๆมีหมุนได้ด้วยนะคะ ก็คือนี่สมมุติว่ามันจะมีสมมุติว่าอุ้ยอุ้ยมีหินตกลงมาจากตรงนี้เราต้องคีบหินขึ้นมาแล้วไปปล่อยไว้ข้างๆเนี่ยพอมันขึ้นมาแล้วก็ อย่างนี้แล้วก็ปิดทางแล้วเราก็ปล่อยหินลงมา อลังการมากเลยค่ะ
นัชชาเอารถมาตักหินแล้วเอารถมาปุ๊บมาจอดนี้เลยมาปล่อยหินแล้ว
นัชชาเอารถมารอรับหินเร็ว เอารถมาจอดเร็วรับเร็ว
พี่พิมพ์ปล่อยหินแล้วนะพี่พิมพ์ปล่อยหินแล้วนะ
1 2 3
รถมาไม่ทันนะชา
รถมาไม่ทันนัชชานัชชาไม่เอานัชชา ลองวิ่งไปเลย
รถเนี่ยมันต้องบรรทุกหินแบบนี้
ใช
ปูนปู่นอย่างงี้อ่ะหินคีบคีบอย่างงี้
ไม่ใช่รถไฟนะแคมุน
แล้วก็
ฮะ
ไม่ใช่รถไฟนะ
ก็ไม่เห็นเมื่อกี้ได้ยินมันร้องปูนปูนแล้วร้องตาม เฮ้ย เห็นเปล่ามันโอ๊ยหักอ่ะโอเคหลังจากที่เราเปิดมาครบ4ชุดแล้วนะคะนัชชาชอบอันไหนมากที่สุดไหนบอกป้ากวางซิ
ดูเหมือนนัชชาจะชอบชุดครัวแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อันนี้
อันนี้
ชอบอันนี้จริงเหรองั้นเอาอันอื่นเก็บไปเลยนะโอเคไหม
เล่น
จะเล่นสรุปว่าชอบทุกชุดนะคะเพราะว่าหมอศักดิ์สิทธิ์อันไหนก็ไม่ให้เก็บก็คือเล่นวนไปเลยเนี่ยเล่นไปเรื่อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ แต่เหมือนที่อาจจะชอบที่สุดก็คือชุดครัวนะคะ
เหมือนเขาจะชอบชุดครัวกับชุดแต่งหน้ามากที่สุดนะเขาเหมือนกับว่ามันแบบเป็นเด็กผู้หญิงอันนี้เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมอันนี้บุญบุญบุญชนลุงอูเลย
นี่นัชชา
ชนร้ายชนร้าย
ชนร้าย
ลองหันทางนี้แล้วก็ปล่อยรถไปสิ
ก็หาซื้อได้ที่แคมูนช็อปนะคะอันนี้ก็ไม่ได้ hard sell อะไรนะคะรีวิวให้ดูเฉยๆเหมาะสำหรับเด็กเนี่ยนัชชาอายุประมาณ2ขวบกว่าๆก็คือ2ขวบขึ้นไปก็น่าจะเล่นได้ละ3ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ชอบชุดไหนก็เลือกราคาไม่เท่ากันถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีกลไกอะไรก็จะถูกที่สุดใช่ไหม
ลงไปเลย ใช่แล้วค่ะ
อันที่อย่างอันที่เป็นรถเนี่ยมันจะมีแบบโน่นนี่เยอะมากอ่ะก็จะแพงสุดตอนนี้แคมุนช็อปเขาลด
เอาไหม
50% อยู่ถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 ฉะนั้นก็
ใช่แล้วค่ะ ว้าว นัชชา
ต่อซื้อตอนนี้คุ้มสุดๆนะคะเหลือชุดละไม่ถึง300แต่อันนี้จะ300กว่าๆพอเล่นเสร็จนะคะก็เก็บเป็นเก้าอี้ได้แล้วก็เก็บก่อนค่ะนี่เอาอันนี้ออกก่อนของทั้งหมดเราก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะนี่เรียงเห็นไหมคะเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพับเป็นเก้าอี้ได้แล้วก็เอาของทั้งหมดเก็บลงไปนะคะข้างๆก็หยิบมาแล้วก็ปิดนะคะแล้วก็ปิดก็หิ้วไปได้แล้วก็เป็นเก้าอี้นั่งได้ด้วยโอเคไหมคะประมาณนี้เป็นอย่างนี้ได้ทุกชุดก็ลากันไปก่อนนะคะกับเก้าอี้ playset ค่ะบ๊ายบาย